แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็หลังจากที่ได้ย้ายต้นกล้าลงปลูกในกะละมังแล้วนะคะ ก็ผ่านไป สิบเจ็ด วันแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการให้อาหาร น้องต้นกล้ากันนะคะ ส่วนต้นข้าวที่เห็นตรงหน้านี้ก็จะเป็นข้าวตอสองนะคะ แล้วก็ยังมีแตกหน่อขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ตุ๊กก็เก็บไว้หนึ่งกะละมังนะคะ เอาไว้ศึกษาดูนิสัยใจคอของเขาอะค่ะ ว่าหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวตอแรกไปเราจะสามารถ ทำประโยชน์หรือเพิ่มผลผลิตจากข้าวตอสองได้อย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็มาเช็คดูว่านอกจากต้นที่กำลังออกรวงใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว ก็ยังมี หน่อใหม่แตกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ แตกขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ก็เพียงแต่ให้น้ำแล้วก็ให้อาหารเขาเพิ่มนะคะ เพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ของต้นข้าวนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นรวงที่ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ กำลังสุกแก่อย่างเต็มที่เลย ค่ะเราก็จะมาเริ่มผสมจุลินทรีย์กันเลยนะคะ เริ่มจากตัวแรกค่ะ ยูเรียน้ำค่ะ ใส่ไปหนึ่งขวดน้ำเล็กนะคะ ตัวที่สองจะเป็นน้ำหมักหน่อกล้วยนะคะ ตัวนี้หมักเกินปีแล้วนะคะ ใส่ไปทั้งหมดสองขวดค่ะ สองขวดน้ำเล็กนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ตัวที่สามจะเป็นน้ำหมักขี้วัวนะคะ ที่ ตุ๊กได้ทำการหมักไว้เกินเดือนนะคะ ใส่ลงไปหนึ่งขวดเล็กค่ะ ส่วนตัวถัดไปนะคะ จะเป็นน้ำหมักปลาค่ะ อันนี้จะหมักไว้เกินปีแล้วนะคะ ใส่ไปทั้งหมดสองขวดค่ะ ส่วนตัวถัดมานะคะ พระเอกของเรา น้ำหมักพันปีค่ะ ตัวนี้ขยายเชื้อไว้เรื่อยๆนะคะ ใส่ไปทั้งหมดสองขวดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขวดที่สองก็ใส่ตามมานะคะ นี่ค่ะ ซึ่งตัวน้ำหมักทั้งหมดที่ตุ๊กใส่มาเนี่ยนะคะ จะเป็นน้ำหมักที่ใช้ประจำกับพืชเกือบทุกชนิดนะคะ เพียงแต่เปลี่ยนส่วนผสมไปเรื่อยๆ บางทีก็ พืชแต่ละตัวก็จะต้องการ สารอาหารที่ไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี้วันนี้ตุ๊กจะเอามาบำรุงต้นกล้าข้าวเล็กๆของเรานะคะ ก็เลยจะใช้หลายตัวหน่อย เพื่อให้เขาได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ หลังจากที่ปล่อยให้เขาอยู่ในสภาวะแห้งแล้งมานานพอสมควรค่ะ
ข้าวนอกนานะคะ จากวันที่เราย้ายกล้าลงกะละมังวันนี้ก็เป็นวันที่ อายุได้ สิบเจ็ด วันแล้วนะคะ ก็ เนื่องจากปลูกนอกฤดูเนาะก็จะมีตั๊กแตนนะคะ น้องตั๊กแตนมากินใบ นะคะ แล้วก็ ตุ๊กทดลองปล่อยให้ น้ำแห้งนะคะ ก็คือจะดูว่าเขาทน ต่อความแห้งแล้งไหมนะคะ แล้วก็อายุ สิบเจ็ด วันแล้วนะคะ ตามจริงก็ ที่แพลนไว้คืออายุครบ สิบห้า วัน ก็จะ มาเติมน้ำพร้อมกับปุ๋ยนะคะ แต่พอดี มันเลยมา <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเติมปุ๋ยกันนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยผสมกับน้ำ แล้วก็เติมน้ำไปด้วย เติมปุ๋ยไปด้วย นี่นะคะ ก็คือ แห้งมากนะคะ น้องก็ยังทนได้อยู่ แต่เราจะไม่ปล่อยให้แห้งไปกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเขาตาย เดี๋ยวมาดูสภาพ ดินกัน เนื่องจากว่าพื้นที่นาตุ๊กนะคะ มันก็จะเป็นนาน้ำฝน มันจะมีบางปีที่แห้งแล้งมากๆนะคะ คือฝนยัง มาไม่ตรงตามเวลานะคะ บางปีก็น้ำท่วม เพราะฉะนั้นตุ๊กก็เลย จำลอง ว่าเขาจะทนต่อความแห้งได้นานแค่ไหน อ่า ลงมาถึงประมาณนี้เริ่มมีความชื้นนิดนึงแล้วนะคะ เราไม่ใช่นาชลประทานนะคะ จึง จึงจะทำเปียกสลับแห้งไม่ได้เนาะ เราอาศัยเทวดาช่วย อ๋อ ข้างล่างยังมีความชื้นอยู่แต่ไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ดินด้านล่าง ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ด้านบนนี่แห้ง แข็งแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำเติมปุ๋ยกัน นะคะ นี่ ให้ดูเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ สภาพดิน อ่า ข้างล่างยังมีความชื้นอยู่เล็กน้อย นี่นะคะ ด้านล่างยังมีความชื้นอยู่เล็กน้อยนะคะ จะแห้งเฉพาะผิวหน้านะคะ ก็นี้ใบก็ ใบก็เริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะคะ กลางวันแดดร้อนนี่ใบจะห่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ เติมน้ำนะคะ พร้อมกับให้ปุ๋ยน้ำไปด้วยนะคะ ไปพร้อมกับการเติมน้ำเลย นะคะ
ค่ะหลังจากที่เราทำการผสมจุลินทรีย์แต่ละตัวในถังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใช้โดยการใช้จุลินทรีย์ หนึ่ง ลิตรต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ผสมกันก่อนจากนั้น ตุ๊กก็จะนำมาตัก นะคะ ใส่ในกะละมังข้าวแต่ละกะละมังนะคะ โดยจะค่อยๆเติมนะคะ เนื่องจากเขาแห้งมากนะคะ ตุ๊กก็จะค่อยๆเติมในรอบแรกก็จะใส่กะละมังละ หนึ่งแก้วนะก่อนนะคะ ให้เท่าๆกันทุกกะละมังค่ะ ซึ่งในแต่ละกะละมังนะคะ ต้นข้าวของเราก็จะ เติบโตแตกต่างกัน บางต้นแข็งแรงก็จะโตดีหน่อย ต้นไหนที่ไม่แข็งแรงก็จะโตช้านะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาก็ทันกันนะคะ เราจะใส่ในรอบแรกใส่ไปก่อนกะละมังละหนึ่งแก้ว จากนั้นในรอบที่สองเราก็ผสมมาอีกก็จะเพิ่มเป็นกะละมังละสองแก้วนะคะ ใส่ไปจนกว่า ดินเขาจะดูดซับน้ำจุลินทรีย์ของเราให้อิ่มตัว แล้วก็ รักษาระดับอยู่ที่เหนือพื้นดินขึ้นมาประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ตุ๊กจะใส่ เติมขึ้นมาให้น้ำท่วมผิวดินไม่เยอะมากนะคะ เพราะต้องการให้แสงแดดช่วยในการทำงานของจุลินทรีย์ แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคในดินด้วยนะคะ ให้ต้นข้าวของเราได้รับแสงอย่างเต็มที่นะคะ จะยังไม่ได้ปล่อยแหน่แดงหรือ พืชอื่นๆเพื่อสร้างอาหารเพิ่มใน ให้กับระบบนิเวศในกะละมังนะคะ นี่ค่ะ ตุ๊กก็จะ รักษาระดับน้ำในสามวันแรกนะคะ ไว้ประมาณนี้นะคะ จะไม่ได้ใส่เยอะไปกว่านี้ จะค่อยๆให้ต้นข้าวเขาปรับตัวนะคะ เดี๋ยวพอครบสามวันเราจะมาสังเกตการ เจริญเติบโตของต้นข้าวอีกทีนึงว่าเขาตอบสนองดีไหม นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรับระดับน้ำเพิ่มขึ้นอีกนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ละกะละมังก็จะใส่น้ำไว้พอ แฉะๆนิดนึงแบบนี้นะคะ ก็น้ำท่วมขึ้นมานิดนึงนะคะ
นี่นะคะหลังจากที่เรา ทดลองแกล้งให้เขาขาดน้ำหลังจากนั้นก็เติม อาหารเติมปุ๋ยนะคะเขาก็จะเริ่ม เนี่ยค่ะเริ่มแตกหน่อขึ้นมาแบบนี้นะคะ เขาก็จะเริ่มแตกหน่อแตกกอขึ้นมาแล้วก็ ต้นแข็งแรงสีเขียวสดใสแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ
ค่ะต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ สังเกตว่าสีเขาจะดูสดใสขึ้นนะคะ เริ่มที่จะแข็งแรงขึ้นนะคะ ต้นก็โตขึ้นจากวันที่เราเติมน้ำเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะต้นนี้ก็เหมือนกัน อันนี้พอเราเติมปุ๋ยเข้าไปเพียงสามวันนะคะ เขาก็จะเริ่มโตขึ้นนะคะ แล้วก็ดูสดใสขึ้นนะคะ นี่เลยเนี่ยค่ะ จำได้ไหมคะ ต้นนี้ที่วันนั้นตั๊กแตนกัดอะค่ะ เขาเริ่มมีหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ไง เริ่มแตก แตกหน่อขึ้นมาแล้วหนึ่งต้นนะคะ เพิ่มขึ้นมา ส่วนใบก็สีสันสดใสนะคะ นี่ค่ะ ยังมีรอยกัดอยู่เลยนะคะ นี่หน่อใหม่ของเขา โตเร็วมากเลยนะคะ หลังจากที่เราปล่อยให้เขาแห้ง แล้วก็เราเติมปุ๋ยลงไปด้วยนะคะ นี่เลย กำลังงามเชียวค่ะ นั่นไงใบที่ตั๊กแตนกัดวันนั้นนะคะ ยังทิ้งหลักฐานไว้อยู่ตรงนี้อยู่เลยนะคะ นะคะ ตัวนี้จะเป็นข้าวไม่ไวแสงนะคะ ตุ๊กจึงสามารถมาปลูกนอกฤดูแบบนี้ได้นะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดสวัสดีค่ะ